พิมพ์ การที่เราเป็นพนักงานร้าน Noisy Music Shop เนี่ย ต้องมีมารยาทสุภาพ ดูแลลูกค้าดุจพระเจ้า เพื่อให้เขาเนี่ยกลับมาใช้บริการที่ร้านเราอีก เข้าใจไหม
ได้ครับ ผมเป็นคนสุภาพอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะบริการให้ดีที่สุดนะครับ
ดีมาก
อ๋อขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ลูกค้ามาดูสินค้าตัวไหนครับ
วันนี้มาดูกีตาร์ครับผม
อ๋อดูกีตาร์นะครับโอ้อากาศร้อนๆแบบนี้
อ่า โอ้
น้ำหน่อยไหมครับ
ขอบคุณครับบริการดีจัง
ยินดีให้บริการครับผม
ครับผม
ลูกค้าดูรุ่นไหนไว้ครับ
อ๋อดูเป็นเนบูล่าครับ
อ๋อเนบูราผมเชิญด้านนี้เลยครับ
โอ้
ตัวนี้เลย
ไม่เป็นไรครับผมเกรงใจครับ
ตัวนี้เลยครับ
อ๋อ
นาราชาเนบูรา
โอ้สวยมากครับ
smart กีตาร์ครับตัวนี้
อ๋อ
เปิดเครื่อง ไฟติดเล่นง่ายครับผมนะ
อ๋อมีไฟด้วยโอ้
เล่นง่ายครับตัวนี้มีลำโพงในตัวด้วยครับตัวนี้
โหเสียงดังมาก
ลูกค้าสนใจรับเลยไหมครับ
เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะครับผม
อ๋อได้เลยครับทางร้านเรายินดีให้บริการครับผม
ครับครับผม เพราะตัวนี้ก็สวยนะครับเนี่ย
อ๋อ แน่นอนครับ